ไพลหรือ ว่านไฟ ลักษณะ เป็นไม้ล้มลุก เปลือกสีน้ำตาล แกมเหลือง มีเหง้าใต้ดิน แทงหน่อหรือลำต้นเทียมขึ้นเป็นกอ ประกอบไปด้วยกาบและโคน ใบหุ้มซ้อนกัน สูงประมาณ 70 เซนถึง 1 เมตร 50 เซน 7 การใช้ในการรักษา ลำต้นแก้ธาตุพิการ ใบแก้ปวดเมื่อย ครั่นเนื้อครั่นตัว ดอกขับโลหิต กระจายเลือดเสีย หัวขับฤดู ประจำเดือนสตรี แก้อาเจียนและแก้ปวดฟัน เหง้าแก้ท้องขึ้นท้องอืดเฟ้อ แก้บิด แก้ท้องเดิน ขับลมทาแก้ฟกช้ำ แก้ผื่นคัน รักษาหืด ส่วนน้ำคั้นจากเหง้า ใช้รักษาอาการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำ